นะคะ ท่านนักกอล์ฟรอบบ่ายนะคะ เดินเข้ามาด้านในได้เลย แวะที่โต๊ะสีแดงก่อนนะคะ ลงทะเบียนที่โต๊ะสีแดงก่อนค่อยมารับ scorecard นะคะ ตอนนี้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมรับของที่ระลึกกันด้วย แจ้งในส่วนของห้องอาหาร
ขอสัมภาษณ์ นักกอล์ฟ พี่ปี๊บว่าไงครับวันนี้กะว่าจะตีเอาถ้วยหรือเปล่าครับ
เอาบูบี้ครับ
เอาเอาเฮ้ยบูบี้เอายากคนอื่นก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้เป็นนักกอล์ฟมือโปรนะครับ
กะว่าจะได้สองเบอร์ดี้ไม่รู้จะได้ถ้วยป่ะครับ
อ๋อสองเบอร์ดี้อ่าสองเบอร์ดี้ต้องต้องแข่งกับผมว่าเมื่อคืนผมซ้อมรับถ้วยมาเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนซ้อมมาเรียบร้อยแล้ว
ต้องซ้อมทำท่าด้วยนะ
อ่าซ้อมซ้อมมารับถ้วย
ครับผม
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเอ่ย
ค่ะ ชื่อพิมพ์ค่ะ
ชื่อพิมพ์เป็นแคดดี้สนามไหนเอ่ย
อ่าฟีนิกซ์ค่ะ
สนามฟีนิกซ์วันนี้มาเป็น
มาเสริมค่ะ
อ๋อเสริมที่สนาม
อ่า
สนามอะไรนะสนามนี้ดูก่อนนะวินเซอร์อ๋อสนามวินเซอร์นี่จังหวัดอะไรนะวินเซอร์เนี่ย
วินเซอร์ ใช่ค่ะ
กรุงเทพป่ะ
กรุงเทพน่าจะกรุงเทพอะค่ะ
น่าจะกรุงเทพอ๋อเป็นแคดดี้นานยังครับเนี่ย
ได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ
แคดดี้หนึ่งเดือนแล้ว แล้วมาสนามวินเซอร์เนี่ย ได้มาถือกี่ครั้งแล้วสนามวินเซอร์
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก สวยแล้วครับคราวนี้เพราะว่าจะต้องดูลายเก่งมากเลยเพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรก
โอเคค่ะ จะพยายาม
อ๋อจะพยายามเนาะน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
ชื่อพิมพ์อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดนะครับถ้าใครไปสนาม สนามฟินิกซ์ก็เรียกน้องเขาได้นะครับน้องพิมพ์แล้วน้องก็อาจจะอยู่หลายสนามเรียกได้หลายสนาม
ฟีนิกซ์ค่ะ โอเค
หน้าตาน่ารักนะครับตัวเล็
ค่ะขอบคุณค่ะ
กๆครับผมตอนนี้แคดดี้ของเรากำลัง ดูลายอยู่ใช่ไหมครับ ดูลายอยู่เป็นลายอะไรครับ ไม่ใช่ลายในสนามนะครับ <laughs>
ลายผู้บ่าว
เออเป็นลายผู้บ่าว ไม่รู้บ่าวไหนเนาะเออ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ โอ้โห เฮ้ยพอมีวิดีโอนี้ตีดีขึ้นมาทันตาเห็น วิดีโอจะเต้นได้ <laughs> โอ้โหสาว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 
พี่หน่อยทำไมได้แคดดี้ชุดดำอ่ะ
ตกน้ำท่านผู้ชมอ้าวเด้งก้อนหินอีก
ตกน้ำ
เด้งลงน้ำ
ค่ะ
ดูนะครับโปป้อมคาดว่าจะตกน้ำลูกที่สอง โอ้โห เนี่ยตีงี้ตั้งแต่ลูกแรกก็จบไปแล้วไม่ต้องมัน คอยเสียลูกอีก เห็นไหมเราถือให้นายเขาอยู่ตรงกลางก็พอ อ่าแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดเยอะ ให้นายเขาอยู่ตรงกลาง โอ้ยน้ำเว้ย แก้มได้นะ ขึ้นไปขึ้นไป ขาไกลไม่เป็นไรเดี๋ยว ยังยังไม่แก้นหรอก วัดดวงเอา ตกน้ำปู ไม่ถึง เฮ้ยทะลุ
Use อ๋อโอเค
พอได้พอได้
ไปก่อนก็ดีนะจะได้เจ้ามา
ไปไหนปูไปไหนปูไปไหน โอ้นี่ลูกเราตกแล้วเนี่ยลูก แรงไปเปล่า เฮ้ยแตะเส้นเปล่า
กดหยุดเลยนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องกดเดี๋ยวถ่ายต่อ เอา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 ก่อนเอาก่อนพัดพัดลงก่อน
วัดไม่ลงเอาให้มึงเลยเดี๋ยวอยู่แล้ว
แต่ปู่ก็ไม่ยอมนี่ปู่อะ
เลี้ยว
เจ็ดอีกแล้ว
อะไรปู่ ให้แล้วเหรอโอเคขอบคุณมากปู่
นี่แม่งตียากกว่าเดิมอีก
เฮ้ยเฮ้ยออกซ้ายไว้
ไหนแล้วเขาให้เผื่อขวา
แกปวดใจ ไหนล่ะลูก
โอ้ยดิ้นไม่
ไม่ตกวงใช่ไหม ไม่ตกต้องต้อง เอาอีกทีนะคะ
ลงพื้นก่อน โอ้แต่งตัวสวยจริงๆไง วงสวยไว้ก่อนลูกไปที่ไหนเราไม่เห็นเราเห็นแต่วง โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยเบอร์ดี้ไงแหนเบอร์ดี้เบอร์ดี้
สวยไหม
สวยงามมากโอ้โห สวยคิดแต่คิดแต่เลยล่ะ
ไป
วันนี้นะครับตีกอล์ฟได้ รางวัลรองชนะเลิศ ไฟซีนะครับ ตีออกมา สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ดนะครับได้ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศ ก็ ไม่เคยได้เกินกว่าไฟซีเลยนะครับ ไฟ บี ไฟ เอ ยังไม่เคยได้นะครับแต่ก็โอเคครับก็ภูมิใจนะครับที่ได้มา